ปืนใหญ่เล็งปีกดาวรุ่ง ออร์แลนโดซิตี้ ฟาคันโด ตอร์เรส สโมสรอาร์เซนอลเจรจากับเอเย่นต์ส่วนตัวของฟาคันโด ตอร์เรส ดาวรุ่งชาวอุรุกวัย ปีกของทีมออร์แลนโดซิตี้ ทีมอันดับ เจ็ด ของตารางเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ในสหรัฐอเมริกา สำหรับเดอะกันเนอร์ เริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม และอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของตารางคะแนนตอนนี้ จากการลงสนาม สิบสอง นัด และกวาดชัยชนะมาได้ สิบ นัด มี สามสิบเอ็ด คะแนน จากรายงานข่าว มิเกล อาร์เตต้า ผู้จัดการทีมปืนใหญ่ประทับใจฟอร์มการเล่นของดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ และกลายเป็นตัวเลือกที่มีศักยภาพให้กับปืนใหญ่ในอนาคต โดยผลงานของโตเรสกับออร์แลนโดซิตี้ ยิงได้ สิบสาม ประตู และ สิบ แอสซิสต์ จากการลงแข่งขันทั้งหมด และยังช่วยให้ออร์แลนโดคว้าแชมป์ ยู เอส Open Cup ครั้งแรก อีกทั้งยังทำประตูให้ต้นสังกัดในเกมที่พบกับอาร์เซนอลระหว่างช่วงทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกา ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วย อย่างไรก็ตามการเจรจายังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้น ซึ่งอาร์เซนอลก็มีความสนใจที่ชัดสำหรับนักเตะรายนี้ โดยคาดว่าน่าจะมีการเจรจาอย่างเป็นทางการกันอีกครั้ง